รวม FORTUNER มือ 2 คัดสภาพเกรด A เอาไว้ในคลิปนี้แล้วนะฮะท่านผู้ชม ผมมี Toyota FORTUNER หลายคัน สภาพดีๆ สภาพเกรด A สภาพน็อตไม่ขยับเลขไมล์น้อยๆ แล้วก็ปีใหม่ๆ แต่ละคันเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเกรด A ทั้งนั้นเลย และคลิปนี้เนี่ยนะฮะแถม warranty ซ่อมศูนย์เครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้าให้ 4 ปีเต็มทุกคัน ใครหา FORTUNER อยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
ท่านผู้ชมมาเริ่มกันที่คันแรกก่อนเลยนะฮะคันริมสุด เห็นเลขทะเบียนไหมครับ 7กไก่รอเรือคันนี้ทะเบียน 2005 กรุงเทพมหานครครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ สเปคของเขานะฮะก็คือ Toyota FORTUNER ครับ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2018 ปี 2018 ก็ Minor Change เล็กๆนะฮะ ดิสเบรกครบทั้ง 4 ล้อ รถคันนี้ท่านผู้ชมออกห้างป้ายแดงก็ 1.4 ล้านได้นะวันนี้ 799,000 บาทเท่านั้น ปี 2018 เลขไมล์ 110,000 กิโล กี่ปีอะปี 18 รถ 7 ปี ไมล์ 110,000 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะ ปีหนึ่งใช้ไม่ถึง 20,000 โลนะครับ เลขไมล์แท้นะ รับประกันเลย ภายในจะตกแต่งด้วยเบาะหนังนะฮะ สีเข้มๆนะครับ สีน้ำตาลเข้ม บอดี้เนี่ยเกรด A เลยนะฮะ สิ่งที่การันตีก็ในทุกๆคลิปก็พูดแบบนี้นะ แต่มันก็คือเรื่องจริงอะ่ะ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ เลขไมล์แท้นะครับ รับประกันได้เลย 2.4 ขับ 2 ปี 18 799,000 บาทครับ เกรด A warranty 4 ปี คันต่อมาเราเรียงสลับกันไปหน่อยนะท่านผู้ชม คันนี้ทะเบียน 5033 นะฮะ กรุงเทพมหานคร คันนี้นะฮะท่านผู้ชมนั่นก็คือ Toyota FORTUNER 2.4 Leader V นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ Sigma 4 ปี 2022 ตัวนี้เทาเข้ม ฉลอง 60 ปี Toyota นะครับ ออกห้างป้ายแดงก็1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะ วันนี้เลขไมล์ 80,000 โล ราคาเหลือ 1,089,000 บาทเท่านั้น 2.4 Leader V Sigma 4 นะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ บอดี้เกรด A เลยนะฮะ น็อตไม่ขยับ โครงสร้างเกรด A สภาพยางต่างๆ พร้อมใช้นะฮะ ลุยได้นะ ลุยได้เพราะว่าเป็น 4 wheel นะฮะ Sigma 4 สวย คันนี้ก็สวย คันต่อมาครับ เป็นสีขาวๆนะฮะ ขาวจั๊วเลย เลขทะเบียน 41 4312 นะครับ กรุงเทพมหานคร ตัวนี้คือ Toyota FORTUNER ครับ 2.4V 2.4V นะ ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2022 สีขาว ออกห้างป้ายแดงท่านผู้ชมนะฮะ1.5 ล้าน นะได้ประมาณนี้เลยละวันนี้วิ่งไป 70,000 โลนะปี 22 ราคาเหลือ 999,000 บาท นะครับไม่ต่างกันเลยนะฮะฉลอง 60 ปีเหมือนกันนะครับเหมือนกับ Leader เลยแต่เป็นตัว V จะต่างกันที่อะไรอ่ะ ตัวนี้เนี่ย นึกไม่ออกเลยนะกล้อง 360 องศาก็เหมือนกันอ๋อจำได้แล้วต่างกันที่แผ่นเพจ ใช่ตัว 2.4V แผ่นเพจจะอยู่นี่แก้มด้านซ้ายเห็นไหมปี 22 เห็นไหมครับ ส่วนไอตัว Leader เนี่ย แผ่นเพจจะไม่มีแล้วที่ห้องเครื่องจะไปอยู่ที่เสา B นะครับเป็นแผ่นสีดำ ต่างกันเท่านี้แล้วก็บอดี้แล้วก็รูปลักษณ์เท่านั้นเองนอกนั้นเหมือนกันหมดครับ คันต่อมาครับท่านผู้ชม ทะเบียน 5075 กรุงเทพมหานคร คันนี้คือ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 นะครับตัวนี้เหลือ 959,000 บาทนะครับเลขไมล์ ปี 20 นะใช้งานไป 80,000 โล โอ้ถือว่าใช้น้อยนะ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังตัดด้วยลายไม้แล้วก็ยังมี paddle shift เหมือนกันไหม เนี่ยเหมือนกันเลย นะอันนี้ 20.21 ไมล์ 80,000 อันนี้ 22 ไมล์ 70,000 999 ตัวนี้ 959เฮ้ยเป็นผม ไป 22 นะเบียดกันอยู่ประมาณกี่หมื่นเนี่ย 40,000 คันต่อมาครับ ทะเบียน 273 ครับท่านผู้ชม คันนี้รุ่นชื่อรุ่นนะฮะ Toyota Fortuner 2.4 Leader V ขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับ 2 นะขับ 2 ปี 2022 60 ปี Toyota เลขไมล์ดูก่อน 90,000 โล ขับ 2 ไมล์ 90,000 โล ราคาเหลือ 999 เอาแล้วไง เอาแล้วไงราคาไปชนตัวไหนเนี่ย Leader ขับ 2 ชนกับ 2.4 ใช่ไหม2.4 V ขับ 2 ต่างกันที่แผ่นเพจแหละ แล้วก็หน้าตานะ 999 ขับ 2 นะ คันนี้เป็น สีเทา ภายในสีดำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังตัดด้วยลายไม้ นะครับ สวยมากยางใหม่ 4 เส้นนะกู๊ดเยีย คันสุดท้ายครับ ตัวนี้แพง แพงเพราะว่าหล่อ ท่านผู้ชมดูดิ เห็นไหม Toyota Fortuner ครับ 2.4 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ปี 2020 ออกห้าง 1,560,000 วันนี้เหลือ 1,89,000 บาท ปี 20 นะ เลขไมล์ 60,000 โอ้โห ตัวนี้ไมล์น้อย มาดู Leader มาดู Leader Leader เขาจะได้พวกแม็กพวกอะไรที่ขอบใหญ่นะท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ภายในเนี่ยนะ Leader เขาจะเป็นเนี่ยเบาะสีดำตัดสีแดง เขาจะมีลูกเล่นเห็นไหมเกียร์นะคอนโซลเกียร์หลังคาดำ black top เห็นไหมเนี่ยหลังคาดำ ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดนะครับเขาจะมีความสปอร์ตเขาจะมีความสปอร์ตนะเจ้า Legender เนี่ยดูดิ ไฟหน้าเขาจะมีความสปอร์ตเห็นไหม LED นะครับก็ชอบคันไหนครับท่านผู้ชม ผมพูดเนี่ยไม่ต้องตัดต่อเลยนะ พูดม้วนเดียวจบเลย มีโพยในมือนะใบเล็กๆ <laughs> ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ เอา warranty ไปนะฮะ4 ปีซ่อมศูนย์ สนใจคันไหนท่านผู้ชม ชอบบ้างหรือยัง ชอบหน่อยเหอะนะ ใครสนใจนะ 091-5577695 ผมไม่ค่อยได้ลงในช่องสีแดงเลยนะ ไม่ค่อยได้ลงในช่อง YouTube เลย ยังไม่ได้หายไปไหนครับนะฮะยังไม่ได้หายไปไหน สัญญาว่าต่อไปนี้จะทำคลิปลงช่องนี้เยอะๆนะครับ สโลแกนเดิมนะฮะผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนนะครับนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ มาเจอกันต้องเจอรถที่ดีด้วย